สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิว ATV ไฟฟ้านะคะ
กับแลมโบคันนู้นนะครับ
อะเดี๋ยวโชว์หน่อยคันนี้มีอะไรบ้าง
คนนี้มีเกียร์อยู่ตรงนี้นะครับ
นี่ครับเกียร์ อันนี้คือเดินหน้าถอยหลังจะกดไปข้างขวาครับเดินหน้าถอยหลัง
แล้วแล้วแล้วนี่คือไฟนะคะ นี่คือไฟนะคะ
ปุ่มไฟ
แล้วอันนี้คือ
อันนี้คือเลี้ยวซ้าย
เดี๋ยวเลี้ยวขวา
เลี้ยวขวา แล้วแต่คือนั้นนะครับ แต่
อะแล้วเกียร์น้ำมันอะเอาคันนี้ไม่มีน้ำมันเป็นแบตเตอรี่
อันนี้ที่ล็อกปุ่ม
นี่ครับดึงเบรกมือครับ
เนี่ย
ดึงเบรกมือมีทั้งสองข้างครับ มีทั้งข้างขวาข้างซ้ายครับ
คันนี้เป็นไฟฟ้าโดยที่ใช้เฟือง เป็นมอเตอร์กับเฟืองมันมีน้ำมันเฟือง
อันนี้เป็นกล่องนะครับ อันนี้เป็นกล่องนะคะ
เบรกมีสองข้างซ้ายขวา
อันนี้เป็น
แบตเตอรี่สามสิบหกโว
โช้คเบรก
กล่องเก็บความลับนะครับ
ลต์ครับ
อันนั้นกล่องน้ำมันเบรกเอาไม่เปิดสวิตช์หน้าเปิดไฟให้ดูซิว่าแต่งอะไรเพิ่มบ้าง
นี่ครับ
นี่ครับ
มีใส่ไฟหน้าเพิ่มอีกคู่
ดาดาดา
แล้วก็เลขตัวถังอยู่ตรงนี้
แล้วก็ใส่กระจก
ยี่ห้อเนี่ย ยี่ห้อ LNA เอาไฟเลี้ยวเปิดโชว์สิ
อ๋อนี่ครับ
โช้คมีคู่หน้า
เบเกอร์มันอยู่ตรงนี้ครับ เบเกอร์รถครับ
นี่เบเกอร์รถ
อืม เปิดไฟเลี้ยวโชว์ยัง
โอ้ย เอาเปิดไฟเลี้ยวมันจะมีเสียงด้วยนะครับ
ใช่ครับ นี่
แต่เสียงดังนะ อันนี้คือกุญแจนะครับ
เอทีวีหน้ากุ้ง
กุญแจนี่ครับ
เราปีนแบบนี้นะครับ
เวลาสตาร์ทเครื่องมันจะโชว์ว่าแบตเตอรี่เหลือเท่าไหร่ครับ
ดูนะครับ
จากหนึ่งถึงสี่ครับ
ถ่ายดูนะครับ
เกียร์คันนี้จะมีสาม speed ครับ
ถ่ายดูนะครับ ทาดา
อ่าดับเครื่องก่อนแล้วเวลาบิดทำไง
เวลาบิดก็บิดข้าง
คือป๋ายาโต
อืมมอไซค์
เบรกก็กด
ข้อดีก็คือว่ามัน
อืมอืม
มันจะเงียบมากเลย
อาจารย์จะ
แล้วก็ที่ชาร์จจะอยู่
นี่ครับล้อยางไป
ที่ชาร์จจะอยู่ตรงนี้ครับ
ไอ้ธงอยู่ตรงนี้นะครับธงจะอยู่ตรงนี้นะครับ
มันจะยากหน่อยนะเนี่ยอยู่ข้างใน
อืม แล้วแบตเตอรี่อะ
แบตเตอรี่ก็อยู่ตรงนี้เลยครับ มันเสียบ direct เข้าไปใส่แบตเตอรี่ครับ
โอเค
เดี๋ยวไปโชว์สายชาร์จ
อะลองวิ่งโชว์ซิว่ามันเงียบขนาดไหน
อะเดี๋ยวรอนะ เดี๋ยววิ่งโชว์นะ นี่ไปเลยครับ
เสียงมันรถกอล์ฟเงียบมาก
ดาดาดาตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดนี่ครับ
ยางขอบแปด สิบแปดคูณหนึ่งจุดห้าเอ้ยคูณเก้าจุดห้าขอบแปดนิ้ว
แล้วข้างหน้าก็จะเป็นหนึ่งเก้าคูณเจ็ดจุดศูนย์แล้วแปด
อืมข้างหน้าแก้มเตี้ยกว่า ขอบแปดนิ้วเหมือนกัน
ใช่ครับ
ข้างหน้าสิบเก้าทำไมข้างหลังสิบแปด
นะครับ
รีวิวซูซูกิ
มันเขียนในนี้สองร้อยวัตต์ maximum ห้าสิบสี่จุดห้าโวลต์ ถึงห้าสิบเก้าจุดสามโวลต์ครับ
หัวเป็นแบบธรรมดา
ก็เสียบเข้าตรงแบต
แต่ว่าเป็นไว้ชาร์จสำหรับแบตเตอรี่ไม่ลิเธียมนะ นี่ไม่ใช่แบตลิเธียม
นี่เป็นแบตสามสิบหกโวลต์ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับ บ๊ายบายครับ